มาสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนโหลด xshot เถื่อน นี่ อย่างแรกเลยต้องเข้าไปปิดแอนตี้ไวรัสกันก่อนนะ คอมใครอะต้องปิดให้มันกากบาทก่อน เนี่ยปิดให้มันเป็นอย่างเงี้ย ปิดแอนตี้ไวรัสก่อน มันอยู่อยู่ด้านนี้แหละ ปิดแอนตี้ไวรัสก่อน แต่ของผมมันอยู่ในนี้ ผมมันอยู่ในนี้ นี่เราป้องกัน ป้องกันไฟเนี่ยปิดไปเลย แล้วผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลด xshot ก๊อปลิงก์มา แล้วก็มาวางในนี้ ผมให้ลิงก์ดาวน์โหลดนะ ทักมาขอได้ในแชทส่วนตัวได้เลย แล้วก็มาที่นี่ดาวน์โหลด แล้วก็กดโหลด แต่จดรหัสตรงนี้ไว้ก็ดีนะ เนี่ยมันคือรหัสแตกไฟล์นะทุกคน กดดาวน์โหลดไป นี่ผมโหลดให้ดูเลย เพราะผมลบเกมทิ้งไปเมื่อกี้นี้ โหลดใหม่ แล้วทำพร้อมกัน แต่ตรงที่สมัครดิสนี่แหละ ทุกคนต้องสมัครดิสกันเองนะ ต้องสมัครดิสกันเอง ทำเสร็จแล้วเห็นไหม ผมโหลดเสร็จแล้วนะ โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ไปเปิดที่ไฟล์เลย มันจะอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนี่แหละ เนี่ย ผมกด ผมกดตัดนะ แล้วผมมาสร้างโฟลเดอร์ไว้ในนี้ ผมมาวางไว้ในนี้ มาวางไว้ในไดดี แล้วผมก็แตกไฟล์ ใครจะแตกไฟล์หน้าดาวน์โหลดเลยก็ได้นะ เนี่ย รหัสแตกไฟล์ที่ผมให้จดไว้เมื่อกี้เนี่ย เอามาใส่ตรงนี้ MAT อ่ะ แล้วก็อะไรวะ อ่า เนี่ย พอเราใส่รหัสแตกไฟล์เสร็จเรากดโอเค กดโอเคเลย เนี่ย แตกไฟล์เสร็จแล้ว นี่ xshot ก็จะไปอยู่นี่แหละ ของผมมัน Windows สิบเอ็ด นะ ผมลองเข้าเกม มันจะมี มันจะมีปัญหากันตรงนี้แหละ ทุกคนเลย ตอนเข้าเกมอะที่มันบอกว่ายังไม่ได้เชื่อมดิสอะ เปิดเกมแป๊บ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ขึ้นอย่างนี้เลย เราต้องไปเชื่อมดิสก่อน ผมก็จะมีลิงก์ดิสให้ คือลิงก์อันนี้ ลิงก์ดิส แล้วก็เปิด Google ขึ้นมา แล้วก็ลิงก์ดิสที่ผมให้อะไว้นี่เลย ในลิงก์ดิส เนี่ยก็ทุกคนก็ไปสมัครดิสกันเลยนะ สมัครดิส ปุ๊บใช่ไหมแล้วเข้ามาในนี้ มันจะเข้ามาหน้านี้แหละ ของดิสอะ แล้วก็มากด เนี่ยกดยืนยันอะเราก็กดทับไปแล้วก็ กดตัวเนี้ยแล้วก็ส่ง enter นี่